ราชาแห่งวงเวทตอนที่ สี่สิบสอง ยั่วยวนท่านเจ้าเมืองด้วยคำมั่นสัญญา ณ ตำหนักท่านเจ้าเมือง ฉูเทียนและเจ้าเมืองหนานกงอี้ได้ทำการแลกเปลี่ยนสัญญาการครอบครองทรัพยากรกันแล้ว ในตอนนี้การแลกเปลี่ยนได้เสร็จสมบูรณ์แล้วด้วย เจ้าเมืองหนานกงอี้แทบไม่เชื่อว่านี่จะเป็นความจริงได้ ในโลกนี้ยังมีคนที่โง่อย่างคาดไม่ถึงขนาดนี้เลยหรือ แลกเปลี่ยนเหมืองน้ำมันที่ไร้ค่ากับทรัพยากรที่มีคุณภาพตั้งมากมายขนาดนี้ <laughs> แน่นอนว่าหนานกงอี้ใช้ตำแหน่งเจ้าเมืองโน้มน้าวฉูเทียนเล็กน้อย แต่ทว่าเด็กชายคนนี้กลับยินดีที่จะแลกเปลี่ยนเอง โหโหโห เรื่องวันนี้นั้นก็ทำให้เจ้าเมืองมีความสุขเป็นอย่างมาก มันคงเป็นเหมือนกับฝันที่ไม่คาดคิดในอีกหนึ่งปีหลังจากนี้ ด้วยเหตุผลที่เขาได้ตัดสินใจไป หัวใจของเขาก็เต้นไปมาโครมคราม จนรู้สึกน่ารำคาญเลยทีเดียว ท่านเจ้าเมืองได้แต่แอบหัวเราะอย่างมีความสุขภายในใจคนเดียว ฉูเทียนก็เริ่มขีดเขียนปากกาลงบนกระดาษ และตวัดเขียนบางอย่างอย่างง่ายๆลงไปนั้น ฉูเทียนที่เค้นสมองก่อนที่จะเขียนรายการวัตถุดิบหลายอย่างออกไป ท่านเจ้าเมืองช่วยข้าหาวัตถุดิบเหล่านี้ทีสิ มันเป็นส่วนผสมที่สามารถที่จะหาได้ในเมืองเทียนหนานหรือไม่ ข้าจำเป็นต้องใช้งานมันอย่างเร่งด่วนเลย เมื่อเจ้าเมืองได้เห็น เขาก็รู้เลยว่าความจริงแล้ววัตถุดิบเหล่านั้นเป็นสิ่งของธรรมดาเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นเมืองเทียนหนานแห่งนี้ก็มีทรัพยากรที่ไม่มากมายอะไรนัก การที่ฉูเทียนทำเช่นนี้นั้นก็เพื่อรับประกันว่าจะสามารถหาของเหล่านั้นได้ เมื่อเจ้าเมืองเห็นท่านก็ได้พูดออกมาว่า ส่วนใหญ่แล้วข้าก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน แต่วัตถุดิบแปดอย่างที่เจ้าเขียนมาภายในนี้นั้น เมืองเทียนหนานแห่งนี้ก็มีอยู่ เจ้าเมืองหนานกงอี้ค่อยๆอ่านแต่ละอย่างที่อยู่ภายในกระดาษ ก่อนที่จะกล่าวออกมาอีกว่า ภายในตำหนักเจ้าเมืองเองก็มีเก็บเอาไว้อยู่ หากว่าเจ้าต้องการด่วนแล้วก็ข้าจะให้คนนำไปส่งให้กับเจ้าเอง เมื่อได้ยินดังนั้น ภายในจิตใจของฉูเทียนถึงกับเต้นโครมคราม และเขาก็กล่าวตอบกลับไปว่า อืม เยี่ยมเลย ต้องลำบากท่านเจ้าเมืองอีกแล้ว ดีมากเลยอย่างนั้นหรือ วัตถุดิบบางอย่างนั้นสามารถนำมาสกัดกลั่นน้ำมันคริสตัลได้ ที่จริงแล้วในยุคนี้มีทรัพยากรที่มีค่ามากมาย ยังมีบางอย่างที่ล้ำค่าถูกฝังอยู่ มีหลายอย่างที่มีค่ามากมายยิ่งกว่า บางอย่างพวกเขาไม่รู้ว่าจะนำมาใช้อย่างไร จึงให้ความสำคัญกับทรัพยากรที่มีค่านั้นน้อย และนำมันมาใช้ได้ง่ายกว่านั่นเอง ด้วยความสามารถของฉูเทียนที่ล้ำหน้ากว่าคนอื่น เขาจึงสามารถที่จะคว้าสิ่งเหล่านั้นมาไว้ก่อนที่คนอื่นจะเห็นค่า เขาได้ยึดเอาทรัพยากรธรรมชาติที่ล้ำค่าเอาไว้แล้ว และเขาจะใช้พวกมันเหล่านั้นสร้างความรุ่งโรจน์และสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขึ้นมา หนานกงอี้ได้อ่านวัตถุดิบอย่างระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นผลึกทรายสีน้ำเงิน ผงคริสตัล หญ้าแสงจันทร์ น้ำคั้นปะการังแดง และสารละลายกัดกร่อน แปลกดีแฮะ ผลึกทรายสีน้ำเงินและผงคริสตัลนั้น ใช้ในการหลอมสร้างผสมอุปกรณ์ หรือผลึกทรายน้ำเงินเองก็สามารถนำมาลับคมอาวุธให้แหลมคมขึ้นมาได้ ส่วนผลึกคริสตัลนั้นสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของอาวุธได้ ยาแสงจันทร์เองก็เป็นหนึ่งในวัตถุดิบทำยา น้ำคั้นปะการังแดงเองก็เป็นวัตถุดิบในการเขียนวงเวทอักขระ วัตถุดิบที่มีทั้งหมดนี้นำมาใช้ร่วมกันทั้งหมดเลยหรือ มันเหมือนกับว่านำมาหลอมรวมอุปกรณ์ทำอะไรสักอย่าง แต่ว่าต้องไม่ใช่นำมาปรุงยาแน่นอน ชูเทียนไม่คาดคิดเลยว่าหนานกงอี้จะมีความรู้เกี่ยวกับวัตถุดิบเหล่านี้ด้วย ดูเหมือนว่าท่านเจ้าเมืองเองจะมีความรู้กว้างขวางเลยทีเดียวนะเนี่ย หนานกงอี้ก็กล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่า เจ้าเมืองคนนี้เองก็เรียนรู้การหลอมอุปกรณ์มาบ้าง ถึงจะไม่กล้ากล่าวว่ามีทักษะสูงส่งเท่าไหร่ ทว่าในเมืองหลวงก็พอมีชื่อเสียงอยู่บ้างนะ ด้วยคำพูดเจียมเนื้อเจียมตัวเช่นนั้น คงไม่ใช่อย่างนั้นเป็นแน่ ถึงกับบอกว่าเมืองหลวงเลยหรือ กล้าที่จะบอกว่ามีชื่อเสียงในเมืองหลวง หึมต้องไม่ธรรมดาเป็นแน่ ลำพังแค่ในเมืองเทียนหนานเองก็น่าจะเป็นเทคโนโลยีในลำดับต้นๆเป็นแน่นอน การหลอมอุปกรณ์ในยุคนี้ ฉูเทียนเองก็อยากรู้เล็กน้อย เขาจึงกล่าวออกไปอย่างลอยๆว่า ท่านเจ้าเมืองพอจะแสดงให้ดูได้หรือไม่ เพื่อเป็นการเปิดหูเปิดตาแก่ข้าผู้นี้ หนานกงอี้จึงได้ดึงกระบี่สั้นที่เอวของเขาออกมา กระบี่เล่มนี้มีความยาวสองฟุตห้านิ้ว ตัวกระบี่ทั้งหมดมีสีแดงชาด คมกระบี่เป็นลายลูกคลื่น ราวกับว่ามันเป็นคมเขี้ยวของอสรพิษ นุ่มนวลและคมกริบ มีอักษรรุนสลักเอาไว้ด้วย นี่คือกระบี่อสรพิษเปลวเพลิง กระบี่เล่มนี้ถือว่าเป็นผลงานที่หนานกงอี้พึงพอใจเป็นอย่างมาก ในประเทศชนบทเมืองเล็กๆเช่นนี้ จะมีสินค้าที่มีคุณภาพเช่นนี้ได้อยู่อีกหรือ ฉูเทียนเองก็ค่อนข้างประหลาดใจเช่นกัน พร้อมกับพยักหน้าคารวะเลยทีเดียว อืม ฝีมือของท่านเจ้าเมืองเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ ช่างเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดเลยจริงๆ ฉูเทียนกล่าวชื่นชม <laughs> ถือว่าดี ถือว่าดี เฮ้ ถือว่าดีเลยเหรอ เจ้าเด็กหนุ่มคนนี้ไม่มีตาเลยอย่างนั้นหรือนี่ หนานกงอี้แอบขมวดคิ้วเล็กน้อย เป็นไปได้ว่าประธานฉูเทียนจะมีความเข้าใจในการผสมอุปกรณ์อย่างนั้นหรือ อ๋อ ข้าน่ะเหรอ ก็แค่เพียงเล็กน้อย แต่ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรมาก ทว่าก็สามารถที่จะมองเห็นถึงปัญหาเล็กๆน้อยๆได้ ฉูเทียนจึงรับกระบี่อสรพิษเปลวเพลิงมาพร้อมกับค่อยๆปิดตาทั้งสองข้าง นิ้วทั้งสองข้างของเขาลูบไปบนใบดาบของกระบี่อย่างนุ่มนวลพร้อมกับปล่อยพลังหมุนวนแทรกซึมไปในอากาศอย่างช้าๆเนตรจิตฉูเทียนเปิดใช้งานเนตรจิตอีกครั้งแล้ว เมื่อหนานกงอี้เห็นเช่นนั้นก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เขาอดไม่ได้เลยที่จะถอยออกมาหนึ่งก้าว หนานกงอี้ผู้นี้ที่รู้ถึงทักษะเนตรจิตที่สามารถมองเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจนสามารถที่จะเห็นการเต้นของหัวใจเจตนาร้ายและนิสัยของคนคนนั้นความสุขความโกรธและความเสียใจหรือว่าอื่นๆอีกมากมาย ท่านเจ้าเมืองที่เพิ่งนำเหมืองน้ำมันที่ไม่มีค่าแลกกับทรัพยากรที่มีคุณภาพสูงตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกผิดเล็กน้อยแล้ว หลังจากที่นิ้วของฉูเทียนลูบคลำไปทั่วทั้งใบกระบี่อย่างนุ่มนวลแล้วฉูเทียนก็ลืมตาขึ้น อืมนี่ใช้ผลึกภูเขาไฟเป็นแกนหลอมรวมกับเหล็กแดงเข้มข้นเป็นตัวกระบี่ใช้เวลาหลอมรวมสี่สิบเก้าวันและใช้โลหิตจิ้งเหลนเพลิงและเกล็ดอสูรเพลิงเดือดดาลนอกจากนี้ยังผนึกดวงจิตของอสูรเพลิงสีชาติลงไปด้วย นอกจากนี้ยังมีวงเวทสามวงเพิ่มเข้ามา โอ้ไม่เลวเลยทีเดียวไม่มีผิดเพี้ยนเลยแม้แต่น้อยช่างน่าตกใจจริงๆ เจ้าเมืองได้พึมพำไปมา ตำนานเป็นเรื่องจริงสินะหากสามารถเปิดใช้ทักษะเนตรจิตได้จะสามารถเข้าใจสิ่งต่างๆได้อย่างชัดแจ้งทั้งภูตวิญญาณวัสดุอุปกรณ์และยังมีพลังวิญญาณด้วยทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถเล็ดรอดผ่านสายตาของเนตรจิตไปได้ อืมช่างน่าหวาดกลัวมากจริงๆพลังดังกล่าวนี้สามารถที่จะเข้าใจได้ถึงการเคลื่อนที่และความคิดของศัตรูในขณะที่ต่อสู้ได้อย่างชัดเจนนอกจากนี้แล้วนั้นยังสามารถเลือกใช้กลยุทธ์โต้ตอบได้ด้วยทักษะนี้นับว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่าในการล่าหาสมบัติได้เป็นอย่างดีสมบัติบางอย่างนั้นไม่สามารถที่จะมองเห็นได้อย่างผิวเผินและไม่สามารถประเมินค่าด้วยคนทั่วไปได้ ทว่ามันจะไม่สามารถหลบเลี่ยงจากผู้มีทักษะเนตรจิตในการตรวจสอบได้เลยหนานกงอี้ถึงกับอิจฉาและริษยาเป็นอย่างมาก หืมชายผู้นี้อายุยังไม่ถึงสิบแปดปีด้วยซ้ำไปทำไมถึงได้มีทักษะที่ไม่ธรรมดาเช่นนี้กันนะ ฉูเทียนที่เผยยิ้มออกมาอย่างมั่นใจและเยือกเย็นพร้อมกับจงใจกล่าวคำพูดที่ลึกล้ำออกไป <laughs> ทักษะเนตรจิตนั้นไม่ได้ลึกลับแต่อย่างใดและมันก็เป็นเพียงแค่ทักษะธรรมดาเท่านั้น เฮ้อ นี่เขากำลังหลอกล่ออะไรข้าอยู่เนี่ยถึงต้องการแสดงออกมาให้เห็นเช่นนี้ ที่ฉูเทียนพูดออกมาเนี่ยทำให้เจ้าเมืองอย่างเขาขุ่นเคืองอยู่เหมือนกันนะ หนานกงอี้ที่ฝืนยิ้มออกมาและกล่าวว่า โธ่ประธานฉูเทียนอย่าได้พูดให้ขันหน่อยเลยทั่วอาณาจักรแห่งนี้นั้นจะมีสักกี่คนกันที่สามารถใช้ทักษะเนตรจิตนี้ได้ ก่อนนะ อาณาจักรแห่งนี้เล็กจนเกินไป ฉูเทียนจึงได้หยุดและกล่าวต่อช้าๆว่า ทักษะจิตสัมผัสก็ดี ทักษะเนตรจิตก็ดี ในท้ายที่สุดแล้วก็เป็นทักษะหนึ่งของจิตวิญญาณและจิตสำนึกที่มีชื่อว่าสัมผัสเทวะ หนานกงอี้ที่เป็นคนของตระกูลหนานกง มีประสบการณ์มากมาย มีความรู้ลึกซึ้ง นี่เป็นครั้งแรกจริงๆที่เขาได้ยินทักษะสัมผัสเทวะ เออ ช่วยอธิบายให้ละเอียดกว่านี้ได้หรือไม่ ข้าต้องการอยากที่จะรู้จริงๆ ทักษะสัมผัสเทวะและความแข็งแกร่งนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวพันกันโดยตรง ทว่ามันก็มีระดับสูงและต่ำขีดขั้นเอาไว้อยู่ ฉูเทียนหยุดครู่หนึ่งและกล่าวต่อว่า เขตแดนแรกเรียกว่าจิตสัมผัส เป็นเพียงการใช้ทักษะสัมผัสเทวะ เพื่อเปิดการรับรู้ของอวัยวะ จากนั้นก็เปิดทักษะสัมผัสให้กับอวัยวะต่างๆ เขตแดนที่สองเรียกว่าเนจิต ในเวลาเดียวกันนั้น จิตใจและจิตสำนึกจะถูกแยกออกมาจากร่างกาย เป็นการรับรู้ในขอบเขตที่อวัยวะต่างๆของคนจะสามารถรับรู้ได้อย่างหนึ่ง สามารถสัมผัสได้ถึงวัตถุและทักษะความสามารถ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงของดวงจิตที่เปลี่ยนไป โอ้ เด็กหนุ่มผู้นี้ช่างมีความรู้ที่ลึกซึ้งจริงๆ สิ่งที่หนานกงอี้ได้ยินเมื่อสักครู่เป็นความรู้ที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย หนานกงอี้ในตอนนี้ได้เผยท่าทางเหม่อลอยออกมา เออ เป็นไปได้ไหมว่าเขตแดนเนตรจิตเป็นส่วนหนึ่งของทักษะสัมผัสเทวะอย่างนั้นหรือ ฉูเทียนก็พยักหน้าและกล่าวต่อว่า แน่นอนว่าทักษะสัมผัสเทวะที่แท้จริงนั้น ภายในขอบเขตพันจ้าง ต้นไม้ ใบหน้า แมลง หรือมด การเต้นของหัวใจเช่นไร ยังสามารถบอกได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพูดผีหรืออสูร พูดวิญญาณ ไม่ว่าสิ่งเหล่านี้ได้ซ่อนตัวอยู่ที่ใดในช่วงเวลานี้ เมื่อสามารถไปถึงเขตแดนสัมผัสเทวะได้แล้วนั้น ก็ย่อมไม่สามารถหลบพ้นได้ การที่จะหลบให้พ้นในรัศมีพันลี้นั้นก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และนอกจากนี้ การเปลี่ยนแปลงของพลังวิญญาณที่มีเอกลักษณ์เฉพาะบุคคลนั้น ยังสามารถแยกแยะได้ในทันที จิตสังหารของคนแต่ละคนยังไม่สามารถหลบหนีจากสัมผัสนี้ได้เลย ในตำนานเคยกล่าวเอาไว้ถึงเขตแดนระดับสูง สามารถรับรู้ได้ถึงการหุบและบานของดอกไม้ได้ ราวกับว่ามีพลังของพูดวิญญาณระดับพระเจ้าอยู่ เขตแดนชั้นสูงที่มีอยู่ในตำนาน ซึ่งเป็นเขตแดนที่ฉูเทียนเองก็ยังไปไม่ถึงเลยนั่นเอง ส่วนเขตแดนในทฤษฎี บางทีก็เกินกว่าที่สิ่งมีชีวิตจะข้ามผ่านขีดจำกัดนั้นได้ แน่นอนว่าเมื่อได้ยินดังนี้ หนานกงอี้ถึงกับงงงวย เออ ข้าไม่เคยได้ยินสิ่งเหล่านี้มาก่อนเลย ในเผ่าพันธุ์มนุษย์นี้ คาดไม่ถึงเลยว่าจะเคยมีคนที่มีทักษะเช่นนี้ได้อย่างนั้นหรือ เออ แล้วเขตแดนสัมผัสเทวะนั้น เจ้าสำเร็จแล้วอย่างนั้นหรือ <laughs> โธ่ท่านเจ้าเมืองท่านก็ตีค่าข้าสูงเกินไปแล้วสัมผัสเทวะไม่ได้มีได้โดยง่ายด้วยพลังฝึกตนเพียงเท่านี้ทว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อข้ามีพลังเพียงพอที่จะใช้มันได้พลังฝึกตนของข้าในตอนนี้ต่ำเตี้ยเรียดินจนเกินไปซ้ำนั้นข้ายังมีขีดจำกัดเกี่ยวกับพลังวิญญาณที่สามารถใช้งานมันอยู่แม้ว่าข้าจะใช้งานทักษะเนตรจิตได้ทว่าความจริงแล้วยังใช้ได้ไม่เต็มที่ข้าใช้ได้แค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น เออข้าแทบไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆคำพูดของฉูเทียนนั้นราวกับว่าเป็นคำพูดในจินตนาการเท่านั้นเองแต่ทว่าหนานกงอี้สามารถรับรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณว่าคนคนนี้นั้นไม่ได้กล่าวเท็จออกมาแต่อย่างใด นับว่านี่คือครั้งแรกที่หนานกงอี้ตระหนักได้ว่าโลกนี้มันกว้างใหญ่นักและตัวเขาเองก็ช่างเล็กเสียเหลือเกินดูจากท่าทางของฉูเทียนแล้วการจะยกระดับสัมผัสเทวะนั้นก็เหมือนกับการต้มน้ำเปล่านั่นเองเหตุผลที่ตอนนี้เขาสามารถใช้ได้เพียงทักษะเนตรจิตเป็นเพราะว่าเขามีพลังวิญญาณที่ต่ำเตี้ยจนเกินไป จากนั้นฉูเทียนก็ถอนหายใจออกมา การหลอมรวมอุปกรณ์นั้นทักษะสัมผัสเทวะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งพูดตามตรงเลยนะหากว่าแม้แต่เขตแดนจิตสัมผัสยังไม่มีถึงแม้ว่าจะมีพรสวรรค์เท่าใดก็ตามก็ยากที่จะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ เมื่อกล่าวเช่นนั้นแล้วฉูเทียนก็หันกลับไปมองกระบี่อสรพิษเปลวเพลิงของหนานกงอี้ ข้ารู้สึกว่าจิตวิญญาณเปลวเพลิงภายในกระบี่เล่มนี้ดูอ่อนแอจนเกินไป ข้าขอแนะนำให้นำไปแช่ในหญ้าจิตวิญญาณเพื่อเพิ่มความร้อนให้มันสัก หนึ่งถึงสอง เดือนกระบี่เล่มนี้จะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่าเลยทีเดียว ใบหน้าของหนานกงอี้ถึงกับเปลี่ยนเป็นงงงันเหมือนกันพร้อมกับลังเลอยู่ชั่วขณะและกล่าวออกมาว่า ข้าจะลองทำตามที่เจ้าแนะนำนะ จากนั้นฉูเทียนก็แสร้งทำเป็นประหลาดใจ ท่านเจ้าเมืองท่านต้องการที่จะให้ข้าช่วยเหลือท่านหรือไม่ล่ะ แน่นอนว่าหนานกงอี้ก็ยกมือคารวะไปยังฉูเทียน เป็นไปได้หรือที่เจ้าจะสอนทักษะสัมผัสเทวะให้กับข้า ฉูเทียนก็เร่งรีบกล่าว ทักษะสัมผัสเทวะนั้นแตกต่างจากการฝึกพลังวิญญาณโดยทั่วไป ไม่ใช่ทักษะเฉพาะที่จะสามารถเรียนรู้ได้ ถึงแม้ว่าจะมีพลังในดินแดนกระตุ้นดวงจิตก็ตามทีซึ่งมันล้ำลึกและเกินกว่าจะเข้าใจได้จุดสำคัญนั้นขึ้นอยู่กับการเข้าใจในพลังของปราณและรับรู้มันได้ด้วยตัวของบุคคล เมื่อสามารถรู้แจ้งถึงมันได้แล้วก็จะสามารถปลุกพลังดังกล่าวได้ที่จริงแล้วนั้นการฝึกฝนวิชาสัมผัสเทวะเองก็ยังมีอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นวิชาฝึกฝนนั้นมันยากลำบากและค่อนข้างล้ำลึกจนเกินไป ไม่สามารถที่จะฝึกฝนได้ด้วยทรัพยากรที่มีในทวีปหนานเซี่ยนี้ได้ ฉูเทียนจึงคิดว่าไม่ควรที่จะเปิดเผยเรื่องดังกล่าวไป เออข้าคงถูกลิขิตให้ไม่สามารถฝึกได้สินะ ฉู่เทียนที่เห็นใบหน้าของหนานกงอี้ที่ดูหดหู่จึงได้กล่าวไปว่า ท่านไม่จำเป็นที่ต้องเหยียดหยันตัวเองเช่นนั้นหรอกพรสวรรค์ของท่านก็ไม่ได้แย่เลยเพียงแค่ท่านขาดโชคก็เท่านั้น โชคงั้นหรอ ใช่ทุกๆคนล้วนแล้วแต่ไร้โชคทุกคนที่เกิดมาล้วนแล้วแต่ต้องการโชคการฝึกฝนเองก็ต้องการโชคการจะพบอะไรเข้าโดยบังเอิญก็ต้องการโชคดังนั้นแล้วไม่ใช่ว่าใครๆก็ขาดโชคอย่างนั้นหรือ ทันใดนั้นฉู่เทียนก็รีบเปลี่ยนหัวข้อสนทนา เออแต่ข้าสามารถมอบทักษะอารมณ์แห่งจิตต่อสู้ให้ท่านได้แม้ว่าจะไม่สามารถเทียบเท่าได้กับทักษะสัมผัสเทวะก็ตามแต่ก็เป็นรองแค่นิดหน่อยเท่านั้นสัมผัสรับรู้เองก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ตราบเท่าที่ท่านฝึกฝนโดยไม่ย่อท้อทักษะจิตสัมผัสก็ใช่ว่าจะไม่สามารถเรียนรู้ได้ เมื่อได้ยินดังนั้นแล้วเจ้าเมืองหนานกงอี้ก็เผยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความยินดี นี่เจ้าพูดจริงๆอย่างนั้นหรือ ฉู่เทียนที่พูดออกมานี้ภายในดวงตาของเขานั้นดูมีประกายแสงของความเล่ห์เหลี่ยม ทว่าท่านเจ้าเมืองทักษะนี้จำเป็นต้องเตรียมการข้าไม่เคยนำมาสอนคนอื่นเลยดังนั้นจึงจำเป็นที่ต้องใช้เวลาในการทบทวนบทเรียนดังกล่าวระยะเวลาหนึ่งถึงจะสามารถเขียนมันออกมาได้ แล้วเจ้าต้องการเวลามากเท่าไหร่กันล่ะ ก็ราวๆหนึ่งเดือนน่ะ หนานกงอี้ที่ร้อนรนมันนานขนาดนั้นเลยหรือ ฉู่เทียนที่กล่าวออกมาอย่างจริงจัง อารมณ์แห่งจิตวิญญาณนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กหากว่าเกิดอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อยย่อมส่งผลไม่รู้จบไปจนถึงอนาคต อย่างเบาอาจจะพิการหรือเป็นบ้าเลยอย่างหนักที่สุดนั้นถึงตายได้ข้าไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยข้าต้องการที่จะเรียบเรียงความคิดอย่างระมัดระวัง เฮ้ชายคนนี้เนี่ยพูดทีจริงทีเล่นทว่าเขาจะต้องมีวิธีอย่างแน่นอน เรื่องดังกล่าวนี้หนานกงอี้ก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน แต่ทว่ามันต้องใช้เวลาหนึ่งเดือนเลยหรือ ในส่วนลึกๆนั้นบางทีคงไม่จำเป็นก็ได้แต่เด็กน้อยผู้นี้จงใจที่จะยืดเวลาออกไปต้องการใช้เวลาหนึ่งเดือนเพื่อที่จะแลกให้เจ้าเมืองหนานกงอี้นั้นไม่ลังเลใจที่จะเข้าปกป้องตัวเขาแม้ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นก็ตามทีฮึมสิ่งล่อใจเองก็ดูยิ่งใหญ่ยิ่งนัก หนึ่งในวิชาที่ช่วยฝึกฝนสัมผัสเทวะเป็นไปได้ว่ามีค่ามากกว่าวิชาของตระกูลหนานกงที่สืบทอดกันมานั่นก็คือวิชาเพลิงผลาญสวรรค์ที่ลึกล้ำก็เป็นได้ เพราะว่าวิชาเพลิงผลาญสวรรค์เองก็เป็นวิชาฝึกตนที่มีพลังทำลายล้างน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ภายในอาณาจักรแห่งนี้ไม่ได้เปิดเผยให้ทุกคนได้เรียนรู้ บนทวีปแห่งนี้เองก็มีไม่มากมาย ที่มีวิชาอื่นๆที่จะสามารถเทียบเคียงได้ วิชาอารมณ์แห่งจิตวิญญาณของชูเทียนเอง อาจจะเป็นหนึ่งในวิชาหายากก็เป็นได้ ลำพังในอาณาจักรแห่งนี้คงไม่มีใครรู้เป็นแน่ บางทีทั่วทั้งทวีปเองก็คงยากที่จะเคยพบเจอ ไม่เช่นนั้นแล้วจะเป็นไปได้อย่างไรที่ตระกูลหนานกงจะไม่รู้ ดี งั้นไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ หนึ่งเดือนก็คือหนึ่งเดือน หากว่ามันเป็นวิธีที่ใช้ประโยชน์ได้จริงๆ ตระกูลหนานกงของข้าย่อมต้องตอบแทนเจ้าอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินดังนั้น ฉูเทียนก็ไม่ขยับ แต่จ้องมองพร้อมกับเผยยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจ เป้าหมายอย่างหนึ่งของเขาในตอนนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้แต่โดยดี ไม่ว่าตระกูลเย่จะมีแผนการใด ตราบเท่าที่เจ้าเมืองยินดีที่จะรับรองชีวิตของฉูเทียนเอาไว้ ถึงตระกูลเย่จะน่ากลัวสักเท่าไหร่ หากว่าได้รับการปกป้องจากท่านเจ้าเมืองแล้วล่ะก็ ฉูเทียนย่อมต้องปลอดภัย อืม หนึ่งเดือนหลังจากนี้ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง ตราบเท่าที่ทุกอย่างราบรื่น อย่างน้อยที่สุด ฉูเทียนต้องสามารถไปถึงเขตแดนปลุกดวงจิตได้แล้วอย่างแน่นอน ในเวลาเดียวกัน เหล่าผู้ติดตามของเจ้าเมืองได้ลากรถเข้ามา ภายในนั้นมีหม้อคริสตัล ซึ่งบรรจุทรายผลึกสีน้ำเงินเอาไว้นั่นเอง และยังมีผงคริสตัลและผงแป้งของหญ้าแสงจันทร์ อีกทั้งยังมีน้ำคั้นปะการังสีแดงด้วย ใช่แล้ว วัตถุดิบเหล่านี้ถูกนำมาส่งให้กับฉูเทียนนั่นเอง ฉูเทียนก็ได้ตรวจสอบว่าไม่มีปัญหาใดๆ และก่อนที่เขาจะนำถังน้ำมันคริสตัลออกมา เอ่อ ข้าจะเริ่มทำการทดลองแล้วนะ ท่านเจ้าเมืองสนใจหรือไม่ สามารถอยู่ชมได้นะ เป็นไปได้ว่าการทดลองนี้มีส่วนผสมของน้ำมันคริสตัลอยู่ด้วย น้ำมันคริสตัลที่มีส่วนผสมที่เป็นอันตรายเป็นอย่างมาก แล้วเราจะสามารถสัมผัสมันได้อย่างนั้นหรือ เอ หากว่าเจ้าเด็กผู้นี้ได้รับอุบัติเหตุ เจ้าเมืองอย่างเขาไม่ต้องเสียหายอย่างหนักเลยหรือนี่ หนานกงอี้นั้นรู้สึกกระวนกระวายใจ เหมือนมียุงคอยตอมอยู่ตลอดเวลา ราวกับว่ามีแมวกำลังข่วนหัวใจของเขาอยู่ การไม่สามารถที่จะปล่อยให้ฉูเทียนทดลองคนเดียวได้นั้น แน่นอนว่าเขาจะต้องเฝ้ามองดูผลอยู่ข้างหลัง เจ้าเมืองอย่างข้าจะขอชมเอง ประธานฉูเทียนเชิญแสดงการทดลองได้เลย